เวียร์ ศุกลวัฒน์พาลูกเมียเดินทางเก็บความทรงจำพร้อมเล่าเรื่องในอดีต เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ พร้อมกับลูกสาวที่น่ารักน้องวิริน เราจะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล และจะเห็นว่าการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกันสุดๆ ล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพครอบครัวที่พากันไปเที่ยววัดโบราณพร้อมแคปชั่นระบุว่า เดินทางเก็บความทรงจำกันครับ ครั้งหนึ่งในวัยเด็กผมและครอบครัวเคยมาที่นี่บ่อยๆ ตอนนั้นพ่อผมย้ายมาทำงานที่เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ รอบนี้ได้โอกาสกลับมาเยี่ยมปู่วีระ เลยขอพาครอบครัวขับรถมาเยี่ยมสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง ดีใจมากๆที่ได้มาครับ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ